สวัสดีค่ะ Hashtag Legend Thailand วิว เบญญาภาค่ะ ตอนแรกเลยที่รู้ว่าจะได้เข้ามาใน Girl Love เป็นความรู้สึกที่โอเคฉันจะทำฉันอยากลองทำ ที่หนูคิดนะ อันนี้หนูไม่รู้ว่า อุตสาหกรรมจะเติบโตไปในทางไหน แต่ความคิดหนูอะหนูรู้สึกว่ามันจะมีความหลากหลายมากกว่า Girl Love อีก ที่จะเพิ่มมามากขึ้นในอนาคต ยี่สิบสามจุดห้า ที่หนูเล่นน่ะ หนูรู้สึกว่า หนูว่ามันมีจุดประกายเล็กๆที่ทำให้ผู้คนเห็นด้วยนะว่ามันไม่ใช่มีแค่ Girl Love มันยังมีความหลากหลายทางเพศที่ทุกคนสามารถ อีกเยอะเลย และหนูเชื่อว่าอุตสาหกรรม มันจะไปอีกหลายหลายประเภทเลยค่ะ คือถ้าเพื่อนๆหนูเวลาเขาไปพูดกันเขาจะบอกหนูเป็นคนพูดเก่ง แต่ที่แฟนคลับเห็นนะจะรู้สึกว่าพูดไม่เก่ง เพราะว่าหนูเป็นคนชวนคุยไม่เก่งแต่สามารถตอบโต้ได้ หมายถึงว่าถ้าคุณถามมาหนูจะตอบได้ยาวเป็นสิบนาทีเลย แต่ว่าถ้าไม่มีการ ถามหรือชวนคุยมาก่อน ก็จะคุยไม่เป็นทำให้แฟนคลับเห็นว่าหนูเป็นคนคุยไม่เก่งแต่จริงๆแล้วเป็นคนพูดเก่งอยู่ประมาณนึงค่ะ หนูว่าการนอนมีผล ถึงหนูจะทำไม่ได้ <laughs> ถึงหนูจะทำไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามันมีวันที่ต้องใช้หน้าหรือว่าวันอะไรก็ วันก่อนหน้านั้นก็จะนอนให้มันเยอะๆ นอนเร็ว นอนให้เต็ม อาหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีผล มันส่งผลกระทบต่อการตื่นมาในวันถัดไปมากค่ะอืมแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยค่ะ ช่างแต่งหน้าค่ะ <laughs> เลือกดีๆนะคะ ก็ฝากบทสัมภาษณ์ของวิวด้วยค่ะใน Hashtag Legend Thailand นะคะ ฉบับเดือนเมษายนค่ะ